คลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย ในช่องของเราการแชร์ประสบการณ์แนวทางการเล่นการปั้น ไม่ว่าจะเป็น ห้า ดาวหรือ สี่ ดาวหลาย ๆ ตัวมันก็มีทั้งฉบับแรกและก็ฉบับรีเมคไปแล้ว แต่สำหรับน้อง Gorou คนนี้แม้แต่ฉบับแรกช่องเราก็ยังไม่มีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ วิธีการเล่นวิธีการปั้นหนึ่งแนวทางในการเล่นน้อง Gorou คนนี้ครับไม่เป็นการเสียเวลาเราไปทำความรู้จักตัวละครตัวนี้แบบคร่าวๆกันก่อนครับ น้อง Gorou ตัวละคร สี่ ดาว vision หินสังกัดภูมิภาคอินาซึมะ อีกหนึ่งตัวละครสาย support เฉพาะทาง support เฉพาะทาง damage ธาตุหินที่มีการใช้ประโยชน์จากค่าพลังป้องกัน ซึ่งการ support เฉพาะทางของน้องถ้าเกิดเราจะใช้ประโยชน์ให้ครบ เราต้องจัดทีมให้มีตัวละคร vision หิน สาม ตัวละคร หรือเรียกง่ายๆว่าจัดแบบ สาม หิน ซึ่งการจัดแบบ สาม หินมันก็ถือได้ว่าเป็นข้อจำกัด และก็ถือได้ว่าเป็นลักษณะเด่นเฉพาะตัว แต่อย่างไรก็ตามการใช้ประโยชน์จากน้อง Gorou แบบครบครัน มันไม่ได้หมายความว่าประโยชน์ที่ได้มันจะคุ้มค่าเสมอไป จากที่ผมลอง test มากรณีที่เรามีชิโลเนน ซี ศูนย์ และไม่มีน้อง Gorou ซี หก ในทีมของโนเอลที่จับคู่เล่นกับน้องฟูรินะ ผลประโยชน์ที่ได้จากชิโลเนน buff ที่ได้จากนางภาษีมันค่อนข้างดีกว่าครับ แต่เราอย่าพึ่งด้อยค่า buff ที่ได้จากน้อง Gorou นะครับ buff ของน้อง Gorou สามารถอยู่บนสนามได้เกือบตลอดเวลา เพราะการให้ buff มันสามารถให้ได้จากสกิลธาตุและก็สกิล ulti แถมสกิลธาตุที่ว่านี้ cooldown กับระยะเวลาคงอยู่บนสนามมันเท่ากัน ไม่เพียงแค่นั้นในฐานะแบตเตอรี่ธาตุหินน้องก็สามารถเป็นได้ damage นอกสนามก็สามารถทำได้ และยิ่งถ้าเกิดเรามี C ที่ หก ของน้อง เมื่อเทียบกับดีเจสาวชิโนเนน ซี ศูนย์ ตัวละครที่ได้รับ buff จาก Gorou แบบครบครัน อาจจะสร้าง damage ได้สูงกว่าตัวละครที่ได้รับ buff ได้รับผลประโยชน์จากดีเจสาวชิโนเนน ซี ศูนย์ ครับสำหรับน้อง Gorou ขึ้น banner ตู้กาชามาให้สุ่มครั้งแรกในเวอร์ชัน สองจุดสาม rerun มาครั้งแรกในเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด และไม่ว่าจะเป็นตู้ไหนในอดีต ตัวละครตัวนี้มันมักจะขึ้นปกพร้อมกันกับตัวละคร ห้า ดาว ที่เป็นตัวละครธาตุหินที่ใช้ประโยชน์จากค่าพลังป้องกัน แต่การขึ้นปกรอบนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นครึ่งบนหรือครึ่งล่าง มันไม่มีตัวละคร ห้า ดาว หรือแม้กระทั่ง สี่ ดาวธาตุหินที่ใช้ประโยชน์จากค่าพลังป้องกัน จุดอ่อนของตัวละครสาย support เฉพาะทางเมื่อไม่มีตัวให้ sup ตัวละครประเภทนี้จะค่อนข้างไร้ประโยชน์ครับ มือใหม่สายกิ๊กคนใดไม่มีตัวให้น้อง sup รอให้มีโนเอล ซี หก ก่อนแล้วค่อยปั้นน้องก็ถือว่าไม่สายครับ และสำหรับคลิปนี้เราจะมานำเสนอน้อง Gorou สาย support เน้นปล่อยสกิล ulti หรือสกิลธาตุเพื่อทำประโยชน์เป็นหลักทำให้การโจมตีปกติ หรือการชาร์จโจมตีของน้องเราอาจจะไม่ได้ใช้งานครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทางเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น อันดับแรกเนี่ยนะครับ เรามาดู buff ต้นทางหรือสกิลธาตุของน้องก่อน เมื่อเรากดสกิลธาตุน้อง Gorou หนึ่งครั้ง น้องจะปักธงลงพื้นสร้างความเสียหายหินรอบตัว และ drop อณูธาตุหินมาให้เราอย่างน้อย สอง เม็ดสำหรับธงที่ปักลงพื้นนี้มันไม่ถือว่าเป็นวัตถุธาตุหิน ฉะนั้นแล้วชิโอริสี่สิบหวังจะพึ่งธงของ Gorou เพื่อเรียกตุ๊กตามันหวังพึ่งไม่ได้นะครับ เมื่อธงปักลงพื้นสังเกตได้ว่ามันจะมีอาณาเขตมันจะมีพื้นที่ของมันอยู่ และสำหรับตัวละครที่อยู่ภายในพื้นที่นั้นจะได้รับ buff ตามจำนวนตัวละครธาตุหินที่ถูกจัดอยู่ในทีมครับ ซึ่งการนับจำนวนตรงจุดนี้มันนับตัว Gorou เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าในทีมมีเฉพาะตัว Gorou เป็นธาตุหินหนึ่งตัว buff ที่ให้มาจะเพิ่มแค่พลังป้องกัน ซึ่งการ buff พลังป้องกันตรงจุดนี้มันมีตัวเลขการ buff อยู่แล้ว มันไม่ได้มีการคำนวณหรืออ้างอิงตามค่าพลังป้องกันของตัว Gorou ครับ ถ้าในทีมนับตัว Gorou แล้วมีตัวละครธาตุหินอยู่ สอง ตัวละคร เราก็จะได้ buff เพิ่มความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักเพิ่มมาอีกหนึ่ง buff และถ้าเกิดในทีมนับตัว Gorou แล้วมีตัวละคร สาม ตัวละครที่เป็นธาตุหิน ตัวละครที่อยู่ใน buff นอกจากมีค่าพลังป้องกันเพิ่มขึ้น ยังมีความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงัก แล้วก็ยังได้รับโบนัสความเสียหายธาตุหินเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อย่างไรก็ตามอาณาเขตของสกิลธาตุสำหรับผมมันคือช่องทางการให้ buff มันก็แค่ช่องทางมันไม่ใช่ตัวของ buff สำหรับตัวของ buff เราสามารถสังเกตได้ง่าย มันจะมีลักษณะคล้ายอุ้งเท้าสุนัขอยู่บนศีรษะของตัวละคร ซึ่งเจ้าอุ้งเท้าสุนัขนี้ตรงที่คล้ายกับเล็บมันจะมีการบอกปริมาณของ buff ถ้าเกิดเราจัดทีมธาตุหิน สาม ตัวมันจะเปล่งแสงครบ สาม ถ้าในทีมมีเพียงแค่ Gorou เป็นธาตุหินตัวเดียว มันจะเปล่งแสงแค่หนึ่งครั้ง แล้วทำไมผมถึงมองว่าอาณาเขตกับตัว buff มันแยกออกจากกันเพราะถ้าเกิดเราออกนอกอาณาเขตของธงไป ตัวของ buff มันจะไม่หายไปทันที แต่มันจะส่งผลอีกประมาณ สอง วินาทีครับ ตัวของสกิลธาตุหรือตัวของธงมันจะมีระยะเวลาคงอยู่บนสนามอยู่ที่ สิบ วินาที และก็ยังมี cooldown อยู่ สิบ วินาทีเช่นกันครับลำดับต่อไปว่าด้วยเรื่องสกิล ulti ของน้อง Gorou เมื่อน้อง Gorou ทำการกดสกิล ulti จะสร้างความเสียหายธาตุหินวงกว้างไปก่อนเลยหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นจะปรากฏเป็นน้องหมาชิบะที่มีหางม้วนธงเดินตามหลังเรา ใช่แล้วครับธงที่มีลักษณะเหมือนกันกับสกิลธาตุมีอาณาเขตดูแล้วอาจจะใกล้เคียงกันหรือกว้างกว่าเล็กน้อย และที่สำคัญให้ buff เหมือนต้นทางเหมือนกับสกิลธาตุเป๊ะๆเลยครับ แต่อย่าลืมนะครับน้องหมาที่หางมีธงมันเดินตามหลังเรา อาณาเขตการให้ buff มันเลยไม่ได้ถูกจำกัดเหมือนกับธงที่ปักลงพื้นครับยังไม่หมดนะครับในสภาวะ ulti นี้ก็จะมีการทำ damage ธาตุหินโดยรอบ ซึ่ง damage นี้จะมีการคำนวณ damage ตามค่าพลังป้องกันของน้อง Gorou และในสภาวะสกิล ulti นี้ เมื่อมีผลึกที่เกิดจากปฏิกิริยาตกผลึกแถวนั้น จะถูกดูดเข้าหาตัวละครที่น้องหมาชิบะตามหลังครับ สกิลธาตุก็ให้ buff สกิล ulti ก็ให้ buff เหมือนกับสกิลธาตุแถมระยะเวลาคงอยู่บนสนามและ cooldown สกิลธาตุมันมีเท่ากัน เลยพูดได้อย่างเต็มปากว่า buff ของ Gorou สามารถอยู่บนสนามได้เกือบตลอดเวลาครับ แล้วถ้าเกิดเราปักธงจากสกิลธาตุก่อนแล้วเรียกน้องหมาจากสกิล ulti มา buff มันจะซ้อนทับกันไหมคำตอบก็คือไม่ซ้อนทับครับ กรณีที่มีธงปักอยู่บนสนาม แล้วเรากดสกิล ulti เรียกน้องหมาชิบะมาธงที่ปักอยู่จะถูกทำลาย และภายในสภาวะ ulti ที่มีน้องหมาตามหลัง ตัวของ Gorou จะไม่สามารถปักธงจากสกิลธาตุลงพื้นได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามสภาวะ ulti ที่มีน้องหมาชิบะตามหลังนี้ มันมีพื้นฐานคงอยู่บนสนามค่อนข้างสั้นแค่ เก้า วินาที มีระยะเวลา cooldown ถึง ยี่สิบ วิและใช้พลังงานธาตุต่อการกดหนึ่งครั้งสูงถึง แปดสิบ หน่วยครับ ฟังแบบนี้สกิล ulti ของน้องส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่ถ้าจะเอา buff ไปเอาจากธงที่ปักลงพื้น เราไปวนรับ buff จากน้องกับสกิลธาตุดูแล้วมันทำได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดเราได้กดสกิล ulti ภายในระยะเวลา สิบสอง วินาที หลังจากนั้นพลังป้องกันของตัวละครทั้งหมดในทีมหรือที่อยู่ใกล้เคียงจะเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ และนี่คือผลของพรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวล สี่สิบ ซึ่งจะส่งผลให้การกดสกิล ulti ของน้องมันดูน่ากดมากยิ่งขึ้นครับ มากันอีกหนึ่งพรสวรรค์ติดตัวนั่นก็คือพรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวล เจ็ดสิบ ส่วนตัวนะครับผมไม่ได้หวังปริมาณ damage จากน้อง แต่ผมหวังใช้งาน buff ของน้อง ซึ่งพรสวรรค์นี้สำหรับผมมันมีประโยชน์ไม่มากเท่าไหร่เพราะมันเป็นการแปลค่าพลังป้องกันที่น้องมี ไปเพิ่มความเสียหายของสกิลธาตุและก็สกิล ulti ของน้องครับลำดับต่อไปแนวทางอัพพรสวรรค์แน่นอนครับว่าพรสวรรค์การโจมตีปกติไม่ได้ใช้ไม่จำเป็นต้องลงทุน ส่วนสกิล ulti นั้น buff ที่ได้จากช่องทางนี้มันจะถูกอ้างอิงกับสกิลธาตุทั้งหมด ถ้าเกิดคุณหวังปริมาณ damage จากสกิล ulti คุณจะลงทุนไว้ก็ได้ครับ ในส่วนของสกิลธาตุนั้นการเพิ่มค่าพลังป้องกันมันอยู่ตรงจุดนี้ ให้เราเน้นลงทุนกับสกิลธาตุเป็นหลักเลยนะครับ มาอยู่กันในหัวข้ออธิบายกลุ่มดาวสี่ที่หนึ่งเมื่อตัวละครที่ไม่ใช่ Gorou อยู่ในสกิลธาตุของ Gorou หรือสกิล ulti ของ Gorou เมื่อตัวละครตัวนั้นสร้างความเสียหายธาตุหินถูกศัตรู สกิลธาตุของ Gorou จะได้รับการลด cooldown สอง วินาที เอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นได้ หนึ่ง ครั้งต่อ สิบ วินาทีครับตลกนิดนึงมันไปลดสกิลธาตุซึ่งมีระยะเวลาคงอยู่บนสนามและระยะเวลา cooldown เท่ากันทำไมกลุ่มดาวที่ หนึ่ง นี้มันไม่ไปลดสกิล ulti ที่มี cooldown สูงถึง ยี่สิบ วิวะสี่ที่ สอง ในสภาวะสกิล ulti ของ Gorou ก็คือในสภาวะที่มีน้องหมาชิบะตามหลังอยู่ เมื่อตัวละครตัวนั้นหรือที่อยู่ใกล้เคียง ได้เก็บผลึกที่เกิดจากปฏิกิริยาตกผลึกระยะเวลาคงอยู่บนสนามของน้องหมาชิบะที่ตามหลังเราอยู่ มันจะได้รับการเพิ่มขึ้น หนึ่ง วินาที เอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นได้ หนึ่ง ครั้งต่อ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ และการเพิ่มระยะเวลาน้องหมาชิบะที่ตามหลังอยู่ด้วยวิธีการนี้มันจะเพิ่มได้ไม่เกิน สาม วินาทีครับ ปกติน้องหมาจะตามหลังเราอยู่ เก้า วินาที ก็จะเพิ่มได้สูงสุดกลายเป็น สิบสอง วินาทีครับ สี่ที่ สาม เพิ่มเลเวลสกิลธาตุอีก สาม เลเวล สี่ที่ สี่ ในสภาวะสกิล ulti ของน้อง Gorou เมื่อ buff ที่เราได้มามันเป็น buff สอง หินหรือ สาม หิน ตัวละครที่อยู่ภายในพื้นที่นั้นทุก หนึ่งจุดห้า วินาที จะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตหนึ่งครั้ง ซึ่งการฟื้นฟูพลังชีวิตนี้จะคิดเป็น ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังป้องกันของน้อง Gorou ครับ กลุ่มดาวนี้ผมมองว่าอาจจะได้ใช้ประโยชน์ ถ้าเกิดทีมที่น้องไปสังกัดอยู่มันไม่ใช่ทีมของน้องโนเอลครับ สี่ที่ห้า เพิ่มเลเวลสกิล ulti อีกสามเลเวล สี่ที่หก คือผมอยากได้มากหลังจากที่ปล่อยสกิลธาตุหรือสกิล ulti ของน้อง Gorou ภายในระยะเวลา สิบสอง วินาทีหลังจากที่ปล่อยไป จะมีการเพิ่มความแรง cri ให้กับ damage ธาตุหินย้ำนะครับว่าให้กับ damage ธาตุหินแก่ตัวละครที่ได้รับ buff ของน้อง Gorou ตามจำนวน buff ที่บังคับใส่ธาตุหิน หรือพูดง่ายๆว่าตามจำนวนตัวละครธาตุหินในทีมไม่เกินสามมีแค่หนึ่งเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ มีสองเพิ่ม ยี่สิบ มีสามเพิ่มถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถ้าเกิดถามผมว่าเราจะลงทุนกับ Gorou ขั้นต่ำควรเริ่มที่กลุ่มดาวไหน ถ้าเกิดคุณจะลงทุนก็หมายความว่าคุณมีตัวละครที่น้องสามารถ support ได้เต็มที่ มีน้องแค่ สี่ศูนย์ เราก็สามารถลงทุนได้แต่จะดีกว่านั้นถ้าเกิดเรามี C ที่สาม และจะดีแบบคุ้มค่าจริงๆก็ต่อเมื่อเรามี C ที่หกครับลำดับต่อไปอาวุธแนะนำต้องขอเรียนตามตรงครับว่าผมไม่ได้หวังสิ่งที่เรียกว่า damage จากตัวละครตัวนี้เลย ผมหวังเพียงใช้งาน buff ของน้องเท่านั้น ซึ่งพื้นฐาน buff ของน้องมันเป็นการเพิ่มค่าพลังป้องกัน ซึ่งการเพิ่มค่าพลังป้องกันที่ว่านี้มันมีตัวเลขระบุตายตัว มันไม่ได้อ้างอิงตามค่าพลังป้องกันหรือค่าพลังบางสิ่งบางอย่างของน้อง ฉะนั้นแล้วเราจะแนะนำอาวุธที่มีค่ารองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงาน แม้ว่าจะมี cooldown ที่นานแต่การกด ulti ได้บ่อย นอกจากจะเป็นหนึ่งในช่องทางในการวน buff ของน้องให้อยู่บนสนามได้คล่องขึ้นแล้ว เพราะการกด ulti ได้บ่อยก็คือการใช้ passive ติดตัว สี่สิบ ได้บ่อยเช่นกัน และสกิล ulti ที่ว่านั้นมันมีค่า cost สูงถึง แปดสิบ หน่วยครับ ยกตัวอย่างเช่นธนูรีสกิลที่สามารถทำให้เราใช้สกิลธาตุได้บ่อยมากขึ้น แต่จะรีได้ผู้ใส่ต้องยืนอยู่บนสนามและใช้สกิลธาตุสร้างความเสียหายแก่ศัตรู ถึงจะมีโอกาสใช้สกิลธาตุนั้นได้อีกหนึ่งครั้งครับ หรือว่าจะเป็นธนูฟาโบนิสที่ให้ค่ารองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานให้มาสูงมาก แถมยังมีเอฟเฟกต์เกื้อหนุนการกดสกิล ulti ของตัวละครทั้งหมดในทีมด้วยครับปลอเอฟเฟกต์ของธนูคันนี้ผู้ใส่ต้องยืนอยู่บนสนามและมีอัตรา cri ที่สูงพอประมาณด้วยนะครับ หัวข้อต่อไปเซต artifact แนะนำเนื่องจากเหตุผลที่กล่าวมาแล้วตั้งแต่ข้างต้น ผมหวังแค่ buff ไม่ได้หวัง damage รวมไปถึงความสามารถของ ซี ที่ สี่ ของน้องทำให้ artifact ที่ผมเลือกใช้ผมเลือกใช้แบบผสม สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังงาน แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใส่แบบเต็มเซตไม่ว่าจะเป็นสี่ Heart หรือสี่ Emblem ก็สามารถใส่ได้ หรือจะไปใส่สี่ No Blade มันก็ได้เช่นกัน แต่นั่นแหละครับ ulti ของน้อง cooldown ค่อนข้างนาน แถมกินพลังงานค่อนข้างเยอะ บวกกับน้องถ้าเกิดไม่ได้ไป support พวก damage หลักธาตุหินที่มีพลังโจมตีมาเกี่ยวข้องทั้งหลาย การใส่สี่ชิ้นครบเซต No Blade มันก็ไม่ได้น่าใส่อะไรขนาดนั้นครับ คราวนี้มาอยู่ในส่วนของออฟหลัก artifact แนะนำหมวกจะเป็นค่าพลังป้องกันหรืออัตรา cri ถ้วยเป็นค่าพลังป้องกัน นาฬิกาเป็นค่าพลังป้องกันหรือฟื้นฟูพลังงาน ส่วนขนนกและดอกไม้รวมไปถึง artifact ชิ้นอื่นที่สามารถเลือกออฟหลักได้ ให้หาออฟรองเน้นฟื้นฟูพลังงานอัตรา cri และก็ค่าพลังป้องกันนะครับ Gorou ของผมเลเวล แปดสิบ มีค่าพลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน มีพลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิดๆ มีค่าพลังป้องกัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก อัตรา cri มีอยู่ที่ สี่สิบสี่ ไอเราก็ใช้ธนูฟาโว อัตรา cri ประมาณนี้ก็ดูเหมือนว่าจะต่ำเกินไป แต่พอใช้ไปใช้มามันเกิดเรื่องแปลกครับ มันติด cri บ่อยกว่าที่คิด บวกกับธนูฟาโวคันที่น้องใส่นี้มันแชร์อยู่หลายตัวละคร เลยมีบางครั้งน้องไปใช้ธนู re skill แทนครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือขี้เกียจฟาร์ม artifact แล้วใช้แบบนี้ไปเลย มีความแรง cri อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ฟื้นฟูพลังงาน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ นี่คือของธนูฟาโว ถ้าเกิดเป็นของธนูสกิฟิเชียลฟื้นฟูมันจะน้อยกว่านี้ มาในส่วนของค่าฟื้นฟูแนะนำถ้าเกิดคุณไม่ได้หวัง damage จากน้อง และไม่ได้หวังความสามารถจาก สี่ ที่ สี่ คุณทำค่าฟื้นฟูพลังงาน สองร้อยห้าสิบ เป็นขั้นต่ำไปเลยครับ ธนูที่ผมเลือกใช้ปัจจุบันนี้ใส่ฟาโมนิสอยู่ ส่วนเซต artifact เป็นแบบผสมกลุ่มดาวก็มีเพียงแค่ สี่ ที่ สี่ ส่วนการลงทุนพรสวรรค์ก็ดังตามที่เห็นเลยครับ เมื่อเรามีน้องและปั้นน้อง Gorou เสร็จแล้วทีมไหนที่น้องจะสามารถไปสร้างประโยชน์ได้บ้าง ก็ดังที่เคยกล่าวไว้ตั้งแต่ข้างต้นทีม damage หินที่ใช้ประโยชน์จากค่าพลังป้องกัน ยกตัวอย่างเช่นที่เห็นกันเป็นประจำก็จะเป็นทีมของน้องโนเอลหรือทีมของลูกพี่อีโตเพราะไม่ว่าจะเป็นน้องโนเอลหรือลูกพี่อีโตจะมีการแปลงค่าพลังป้องกันมาเป็นค่าพลังโจมตี ซึ่งทั้งสองตัวละครผมมักจะเปรียบเปรยไว้ว่าเป็นยุคหินเก่า น้อง Gorou ก็เปรียบเสมือนขวัญใจสายยุคหินเก่าครับ แต่ณปัจจุบันก็จะมีน้องชิโอริกับน้องคาชิน่าที่สามารถใช้ buff ของ Gorou ได้ดีเช่นกัน และไม่ว่าจะเป็นน้องชิโอริหรือน้องคาชิน่าก็มักจะเป็นตัวละครลำดับที่ สาม ในทีมโนเอลของผมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับน้อง Gorou คนนี้ก็ต้องพูดตามตรงครับว่าณปัจจุบันนี้น้องคือสาย support เฉพาะทางที่อยู่ได้ค่อนข้างยากในสายตาของผมด้วยข้อจำกัดที่ต้องจัดถึง สาม หิน กรณีที่เราไม่มี ซี หก ข้อจำกัดนี้ค่อนข้างเป็นพิษนะครับ อีกอย่างนะครับตัวละครที่ใช้ประโยชน์จากน้องได้คุ้มมันมีค่อนข้างน้อยเพราะน้องไม่ได้เหมือนรุ่นพี่ฟารุซานที่ support ครอบคลุม damage ธาตุลม แต่น้อง support ค่อนข้างเจาะจงต้องเป็น damage ธาตุหินที่มีการใช้ประโยชน์จากค่าพลังป้องกันครับ ขอย้ำอีกครั้งคลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้น จะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถ comment มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง หรืออาจจะมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอริลล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ